อัจฉริยะจ่อแจ้งความป้าแต๋นพร้อมยูทูบเบอร์ข้อหาพาลุงพลหลบหนีสัปดาห์หน้า สี่ มิถุนายน หกสี่ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เดินทางไปยังจังหวัดมุกดาหารเพื่อร่วมสังเกตการณ์การขอฝากขังนายชัยพลวิภาหรือลุงพลต่อศาลจังหวัดมุกดาหารหลังถูกจับในคดีน้องชมพู่นายอัจฉริยะเปิดเผยต่อสื่อมวลชนในตอนหนึ่งว่าตนเชื่อมั่นการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจแล้วออกหมายจับนายชัยพล ครั้งนี้จะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้แม้คดีนี้จะไม่มีพยานหลักฐานที่เป็นพยานวัตถุอันเป็นเทคโนโลยีอย่างเช่นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแต่ตนเชื่อว่าพยานหลักฐานที่มีต้องต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นวงกลมให้เห็นภาพชัดเจนได้ถ้าขาดช่วงใดช่วงหนึ่งศาลอาจยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลยจะเกิดความเสียหายต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเป็นการจับแพะเพราะฉะนั้นจะต้องเห็นใจและเข้าใจว่าสิ่งที่พนักงานสืบสวนสอบสวนชุดนี้อาจใช้เวลานานอาจไม่ถูกใจหลายคนแต่ตนเชื่อมั่นว่าการทำคดีของชุดสืบสวนสอบสวนนำโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุได้และจะเกิดผลในกระบวนการยุติธรรมในชั้นพิจารณาคดีอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนายอัจฉริยะบอกว่าในสัปดาห์หน้าตนจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีต่อนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นภรรยาของนายชัยพลหรือลุงพลและบรรดายูทูบเบอร์ที่เกี่ยวข้องในข้อหานำพาผู้ต้องหาหลบหนีมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีเพราะคืนก่อนที่นายชัยพลจะหนีเข้ากรุงเทพยังพักผ่อนนอนหลับอยู่ที่บ้านแต่พอช่วงเช้าตัวนายชัยพลกับนางสมพรกลับหายออกจากบ้านไปแล้วและมาอยู่ที่กรุงเทพเชื่อว่าได้รับความช่วยเหลือจากยูทูบเบอร์ให้หลุดรอดจากการจับกุมของตำรวจไปได้ถือว่ามีเจตนาให้การช่วยเหลือส่วนกรณีที่ทนายบอกว่าไม่รู้ว่ามีการออกหมายจับนั้นเป็นไปไม่ได้ สำหรับกรณีที่ลุงพลร้องเพลงในห้องขังนั้นเชื่อว่าต้องการให้เห็นว่าไม่เครียดสบายๆเพื่อเรียกเรตติ้งให้แฟนคลับโอนเงินมาเพิ่มเพราะว่าต้องใช้เงินประกันตัวและมีค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีจึงต้องการร้องเพลงให้แฟนคลับฟังผ่านยูทูบเบอร์และผ่านทางสื่อ ชาวเน็ตถามหารับรางวัลนำจับได้ที่ไหนลุงพลถูกออกหมายจับเอง สี่ มิถุนายน หกสี่ จากกรณีการหายตัวไปจากบ้านพักของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่ชาวบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารวัยสามขวบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสาม ต่อมาถูกพบกลายเป็นศพบนเขาภูเหล็กไฟเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม จนกลายเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ และกระแสสื่อทำให้นายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่เป็นที่จับตามอง และถูกทำให้เป็นคนมีชื่อเสียงในสังคม โดยได้รับงานพรีเซนเตอร์โฆษณาจากสินค้าหลายชนิด และยังมีนักร้องดังไปขอร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอ จนได้วิวยอด YouTube อย่างถล่มทลาย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา คดีนี้ยังไม่มีหลักฐานที่นำไปสู่การจับตัวคนร้ายได้ จนทำให้ผู้คนในสังคมได้ร่วมลงขันบริจาคเงิน เพื่อตั้งรางวัลนำจับ เพื่อหาหลักฐานนำไปสู่การจับกุมคนร้าย มีเงินรางวัลสูงถึง สี่แสนสองหมื่น บาท ประกอบไปด้วย นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา มอบเงิน ห้าหมื่น บาท พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช หรือสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบปรามนครบาล สองหมื่น บาท เพจ เฟซบุ๊ก อย่าหาทำ สามหมื่น บาท และพี่อุ๊บวิริยะ หนึ่งแสน บาท นายชัยวัฒน์เจ้าของธุรกิจแบรนด์ซิลเวอร์โก หนึ่งแสน บาท นายอำนวยบริษัทอำนวยดับเพลิง มอบเงินเพิ่มให้อีก สองหมื่น บาท สุดท้าย ลุงพล ร่วมบริจาคเงินด้วยอีก หนึ่งแสน บาท และจะแบ่งเงินจากค่าตัวที่รับเป็นพรีเซนเตอร์อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพราะอยากให้พลเมืองดีออกมาพูดความจริงว่าใครทำร้ายน้องชมพู่ ณ วันนี้นายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ถูกออกหมายจับใน สาม ข้อหา โดยตำรวจพบหลักฐานสำคัญ ดี เอ็น เอ ของคนร้าย จนศาลอนุมัติและนำไปสู่การออกหมายจับลุงพล และถูกฝากขังอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ชาวเน็ตจึงตั้งคำถามว่า ขอรับเงินรางวัลได้จากที่ไหน หลังลุงพลเคยประกาศให้รางวัลนำจับ แต่กลับกลายเป็นคนร้ายเสียเอง ส่วนบุคคลที่เคยประกาศจะให้รางวัลนำจับ อาทิ อุ๊บวิริยะ หมอปลา ก็ได้ตัดความสัมพันธ์กันไปก่อนหน้าที่ลุงพลจะถูกออกหมายจับ ส่วนผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงที่ได้ไปร่วมกับศิลปินชื่อดัง ก็ได้มีการถอดออกจากเว็บไซต์ YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พิมรี่พายไหว้ขอโทษ ความผิดนี้ขอรับไว้เอง ชี้แจงทุกอย่าง สอง มิถุนายน หกสี่ นางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์หรือพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ ยูทูบเบอร์ เจ้าของค่ายเพลงชื่อดัง ไลฟ์เฟซบุ๊กในเพจพิมรี่พายขายทุกอย่าง ในหัวข้อ ชี้แจง เนื่องโดยการขายของทางเพจ เฟซบุ๊ก ของพิมรี่พาย มีลูกค้าไม่ได้รับของตามกำหนดเวลาล่าช้ามาก จนกลายเป็นประเด็นว่า นี่มันไม่ใช่การซื้อขายของออนไลน์ แต่มันเรียกว่า พรีออเดอร์ ที่ต้องรอของกว่า สิบ วันขึ้นไป และนำมาซึ่งการโพสต์ในการตามสินค้า แสดงความเห็นถึงความล่าช้า หรือติดต่อแอดมินแล้วไม่มีการตอบรับ จนนำมาสู่การไลฟ์ของพิมรี่พาย โดยเธอนั่งไลฟ์เปิดเผยถึงการจัดส่งของให้กับลูกค้าในโกดังของเธอเอง เห็นภาพการทำงานที่ดูไม่หยุดนิ่งของพนักงานในส่วนต่างๆ ในขณะที่เธอไลฟ์ไฟในโกดังเกิดดับ แต่ก็ยังทำงานกันต่อไป โดยพิมรี่พายขอยอมรับผิด แต่จะชี้แจงให้ฟังดังนี้ รอบล่าสุดลูกค้าซื้อของแบบท่วมท้น ปรากฏว่าลูกค้ารอของ สิบสาม วัน ยังเช็คเลขไม่ขึ้น พิมรี่พายขออภัยนะคะลูกค้า พิมมีโกดังแพ็คของอย่างเดียว ห้า ห้อง เด็กเข้ามาอยู่ในห้องกะละเกือบ หนึ่งร้อย คน แต่เหตุผลที่ได้ของช้า เพราะพิมพ์ได้รับจดหมายจากจังหวัด พื้นที่เราเป็นพื้นที่สีแดง ส่งมาที่บริษัท จดหมายนี้บอกว่า หนึ่ง ลดจำนวนคนลงให้เหลือ หนึ่ง ห้องไม่เกิน ยี่สิบ คน สอง ขอความร่วมมือไม่รวมตัวกันหลัง สี่ทุ่ม ตอนนี้เหลือกะเดียวจากที่เคยมี สาม กะก็ต้องลดลง และต้องลดจำนวนเด็กลงอีกให้เหลือห้องหนึ่งมี ยี่สิบ คน สี่ทุ่มกลับหมด ไม่มีการทำโอที และต้องเลิกตั้งแต่ สามทุ่ม เพราะ สี่ทุ่มต้องพ่นยาทุกวัน เพราะเด็กติดคนหนึ่งเรารับผิดชอบไม่ไหว ที่แพ็คของช้า ขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ในการส่งของให้ลูกค้าช้า แต่ไม่ร้องไห้นะ ลูกค้าก็ด่าว่าสั่งของที่ร้านเราเหมือนพรีออเดอร์ เราแค่ส่งของไม่ทัน และไม่ได้หนีไปไหน มีปัญญารับคนเพิ่ม แต่เขาไม่ให้รวมตัวเกิน ยี่สิบ คน เลยทำให้กำลังพลในการทำงานในการแพ็คของของพิมพ์ลดลง ลูกค้าใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นกับเราสักหน่อย แต่เราต้องลดกะ ลดเด็กลงตามมาตรการ เพราะเราอยู่ในพื้นที่สีแดง ลูกค้าที่เพิ่งมาซื้อก็ไม่รู้ แต่พิมพ์ก็ขอรับผิดไว้คนเดียว กราบขอโทษอีกครั้ง ซึ่งพิมพ์ก็ได้ชี้แจงผ่านทางหน้าเพจพิมรี่พายขายทุกอย่าง แจ้งเอาไว้แล้ว และก็มีติดตามของทางไลน์และกลุ่มตามของพิมรี่พาย ซึ่งพิมพ์คิดว่าลูกค้าทราบว่าจะตามของได้จากที่ไหนได้บ้าง ลีน่าจัง ซัดแหลก ข่าวจับลุงพล ช่วยรัฐบาลกลบกระแสพรบงบประมาณปี หกห้า สอง มิถุนายน หกสี่ ลีน่าจังจันจา ไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อข่าวโหด คุยกับลีน่าจัง ที่มีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน โดยเธอได้ใช้เพจนี้ในการพูดคุยกับแฟนคลับ เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองที่เป็นประเด็นในแต่ละวัน โดยเธอพูดถึงข่าวคดีความของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลในคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบชาวบ้านกกอกที่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี หกสาม ต่อมาศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติหมายจับในสามข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการคุมตัวและนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารโดยถูกคัดค้านการประกันตัว ลีน่าจังได้ตอบแฟนคลับที่ถามว่าคิดยังไงกับข่าวนี้โดยเธอวิเคราะห์ว่าข่าวนี้นำขึ้นมาเพื่อแย่งพื้นที่ข่าวและกลบข่าวพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังพิจารณาอยู่ในสภาเพราะรู้ว่าข่าวนี้คนต้องสนใจนักข่าวต้องแห่ไปทำข่าวทำให้ข่าวที่อภิปรายในรัฐสภาไม่มีเลยส่วนลุงพลก็ไปสู้คดีกันในศาล ศาลยังไม่ได้ตัดสินยังถือว่าลุงพลยังบริสุทธิ์อยู่และยังบอกว่าลุงพลโดนโทษเพียง สิบห้า ปีเพราะข้อกล่าวหาสามข้อได้แก่พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปซึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าน้องชมพู่ ลีน่าจังยังบอกอีกว่างานนี้ต้องการเอาคดีลุงพลมากลบข่าวงบประมาณนำมาเบี่ยงเบนความสนใจข่าวรถถังจากจีนที่มาก่อนวัคซีนและสสก้าวไกลกำลังอภิปรายงบพระมหากษัตริย์รัฐบาลรู้ว่าคนไทยสนใจข่าวประเภทนี้งบประมาณแผ่นดินอภิปรายในสภาก็ไม่มีคนสนใจข่าวคดีลุงพลมากลบทุกข่าวที่ตำรวจเก็บเรื่องนี้มาทุกวันนี้เพราะต้องการช่วยเหลือรัฐบาลและยังบอกอย่างมั่นใจว่าไม่มีการยุบสภาอย่างแน่นอนและยังอยู่ครบวาระส่วนเรื่องคดีของลุงพลจะถูกผิดก็ต้องพิจารณาว่ากันในชั้นศาล สรัญวุฒิพรรคเพื่อไทยยันไม่ย้ายขั้วหลังข่าวลือพลังประชารัฐทาบทาม สี่ มิถุนายน หกสี่ นายสรัญวุฒิ สรัญเกต สสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กรณีมีกระแสข่าว สสดาวสภาภาคเหนือของพรรคเพื่อไทยจะย้ายไปซบพรรคพลังประชารัฐทำให้หลายคนจับจ้องมาที่ตัวนายสรัญวุฒิซึ่งนายสรัญวุฒิยอมรับว่า มีผู้ใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐติดต่อมาจริงและติดต่อหลายครั้งพร้อมโน้มน้าวว่าอีกไม่นานจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอาจมีการยุบสภาในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าแต่ตนเองยืนข้างประชาธิปไตยอย่างชัดเจนไม่ย้ายข้างไปซบฝ่ายเผด็จการอย่างแน่นอน เมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตทำไมไม่อภิปรายงบประมาณครั้งที่ผ่านมาเกี่ยวกับประเด็นข้างต้นหรือไม่นายสรัญวุฒิตอบว่าไม่มีประเด็นแต่อย่างใดแต่ที่ตนไม่อภิปรายในครั้งนี้นั้นเนื่องจากการจัดสรรเวลาอภิปรายมีจำกัดไม่เพียงพอกับเนื้อหาที่ตนจะอภิปรายมองว่าถ้าได้เวลาไม่เหมาะสมกับเนื้อหาจึงตัดสินใจไม่อภิปรายแต่ยืนยันกับประชาชนที่ติดตามการอภิปรายของตนมาโดยตลอดว่าถ้ามีจังหวะและเวลาที่เหมาะสมกับเนื้อหาการอภิปรายตนจะทำหน้าที่อภิปรายดุดันเช่นเดิมไม่ให้ผิดหวังอย่างแน่นอน นอกจากลีลาการอภิปรายที่ไม่ธรรมดาแล้วหากยังจำกันได้ในวันที่สมัครสสก็ถือว่าไม่ธรรมดาเมื่อนายสรัญวุฒิขี่ม้ามาสมัครในธีมพระยาพิชัยดาบหักพร้อมลั่นวาจาว่าตนเป็นขุนพลคู่ใจพระยาพิชัยดาบหักจะต่อสู้กับเผด็จการให้สิ้นจากแผ่นดินทุกวิถีทางพระยาพิชัยดาบหักเป็นนักต่อสู้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์เดือดร้อนแสนสาหัสท่านพ่อพระยาพิชัยคงอยากจะต่อสู้เพื่อให้ประชาชนคนอุตรดิตถ์และคนไทยทั้งประเทศมีฐานความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเศรษฐกิจจะต้องดีขึ้นกว่านี้จึงแต่งกายเป็นนักรบโบราณเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับเผด็จการจะไม่ให้เผด็จการมาครองเมืองเด็ดขาดจะช่วยเหลือปากท้องพี่น้องประชาชนให้กินดีอยู่ดีวันนี้ประชาชนจะอดตายอยู่แล้ววันนี้เศรษฐกิจตกต่ำมากชาวบ้านคงไม่ยอมรับเผด็จการประชาธิปไตยจะต้องชนะถล่มทลายอย่างแน่นอนสปสช.ชดเชยเงินให้ครอบครัวผู้ฉีดวัคซีนหลังเสียชีวิตแล้ว สาม มิถุนายน หกสี่ นายแพทย์ชลอสารติวรังคณาผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เขตสี่สระบุรีเปิดเผยว่าในพื้นที่เขตสี่สระบุรีซึ่งรับผิดชอบแปดจังหวัดได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และนครนายก ได้มีการพิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้วจำนวน แปด ราย รวมเป็นเงิน สี่แนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้แบ่งเป็นชายสองรายและหญิงหกราย อายุ ยี่สิบสามถึงห้าสิบ ปี โดยครึ่งหนึ่งเป็นอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย จำนวนสี่ราย เป็นอาการเจ็บป่วยรุนแรงที่ต้องนอนโรงพยาบาลสามราย และเสียชีวิตหนึ่งราย โดยเกณฑ์การจ่ายในกรณีเสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวร จะได้รับการช่วยเหลือไม่เกิน สี่แสน บาท กรณีสูญเสียอวัยวะหรือพิการ ช่วยเหลือไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท และกรณีเกิดภาวะเจ็บป่วยที่ต้องรับการรักษาไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สำหรับกรณีผู้ที่เสียชีวิต คือนายสมชายม่วงวังอายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดปทุมธานี คณะอนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยคำร้อง มีความเห็นว่าได้รับความเสียหาย เป็นอาการที่เกิดหลังจากการรับวัคซีน มีอาการแน่นหน้าอกตลอดและเสียชีวิตหลังได้รับวัคซีน ห้า วัน และผู้ได้รับผลกระทบเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องเป็นผู้ดูแลบิดามารดา และเป็นผู้หารายได้หลัก จึงลงมติเสนอจ่ายเงินช่วยเหลือ สี่แสน บาท ล่าสุดวันนี้ นายสถาพรม่วงวัง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีบุตรชายของนายสมชายผู้เสียชีวิต เปิดเผยว่าช่วงเช้าที่ผ่านมามีเงินโอนเข้ามาภายในบัญชีของตนจำนวน สี่แสน บาท ซึ่งทางสปสช.ได้โทรศัพท์มาหลังจากโอนเงินให้แล้ว เพื่อแจ้งรายละเอียดเหตุผลที่โอนเงินเข้าให้ช้า และไม่ได้มามอบให้ด้วยตัวเอง เพราะมีอีกหลายเคสที่ต้องไป ส่วนตนเองรู้สึกดีใจ จะได้นำเงินส่วนนี้มาดูแลปู่กับย่าที่มีโรคประจำตัว จะนำไปใช้จ่ายส่วนตัว ซึ่งทางรัฐบาลและสปสช.ไม่ทอดทิ้งประชาชน ส่วนเรื่องวัคซีนไม่ได้แนะนำให้คนไม่ไปฉีด แต่อยากให้ดูเกี่ยวกับโรคประจำตัว และให้ดูกรณีของตนเป็นตัวอย่าง ว่ามีขั้นตอนแบบไหน ตนรู้สึกดีใจมาก จึงอยากฝากขอขอบคุณท่านอนุทิน และสปสช.สื่อทุกท่านที่ให้ความสนใจไม่ทอดทิ้งกัน